สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนถามว่ากิ่งมันยาวจะทำยังไงนะครับ ดูยังไงนะฮะ นี่ครับ 30 60 90 120 150 160เราจะดูตรงไหนนะฮะ นะครับ ตรงนี้ตาที่1นะครับ 1 2 3 4 ตรงนี้มี ผลผลิตรอบที่ผ่านมาแล้วนะครับ นี่คือเราตัดผลผลิตไปแล้ว 5 6 7นะฮะ 8 เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ตัด ผมบอกว่ากรณีที่กิ่งเคยมีผลผลิตแล้วอยู่ตรงนี้ นับไปอีก2ก็อยู่ตรงนี้นะครับตัดตรงนี้เลยโชะนี่ไม่ต้องคิดมากครับ มันยาวช่างมันเราตัดแค่ 5 6 7 ตาพอนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กิ่งมันยาวๆนะฮะยาวนี่ ยาวตั้ง150 เซนนะฮะ ครับโอเคนะครับ เอามาต่อนะครับเมื่อกี้กิ่งยาวเกินไปแต่อันนี้กิ่งสั้นเกินไปนะฮะ ยังไม่ถึง60 เซนเลยตัดตรงไหนดีนะฮะ ดูตรงนี้นะครับอันนี้สีเขียว สีน้ำตาล สีน้ำตาลนับจากสีน้ำตาลมา2ตานะครับสีเขียวเข้าสีน้ำตาลถ้ามันสั้นนะตัดตรงนี้ฮะ นี่ครับ นับจากสีเขียวเข้าสีน้ำตาลมา2ตาแล้วตัดเลยถ้ามันสั้นนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ